กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Red Dead Redemption สอง กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาสำรวจกันนะครับ ก็คือบ้านหลังนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรข้างหน้าแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ จะอยู่ทางซ้ายมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Whoa, back.
อ๋ออยู่บนนี้ ก็ต้องอ้อมไป
Yeah.
บ้านหลังนี้จะมีอะไรให้เรา
Easy now.
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราผูกม้าไว้ก่อนนะ <coughs> สวัสดีครับ มีคนอยู่ไหม ดูจากสภาพ เหมือนจะไม่มีใครอยู่ มานานมาก เพราะมีแต่ป่าและต้นไม้ขึ้น หญ้า โอเค อ๋อ auto save ก็ auto save ไปเลย ไม่มีทางเข้าทางนี้ เราก็เข้าไปกันเลยนะครับ ก็จะเจออะไรบ้างอยู่ที่นี่ มีจดหมายอะไรด้วยเนี่ย โคตรยาว ไหนขอดูเนื้อความสักนิดหนึ่งสิ มันเป็นจดจดหมายคนรักที่ไม่ถึงผู้หญิงอ่ะเป็นคนเขียนถึงสามีว่าสามีเออไปเป็นทหารก็คิดถึงมากอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละ โอเคคืออะไรวะเนี่ย หยิบมาบ้านนี้ก็ไม่มีอะไร มีที่นอนนอนได้ไหม น่าจะไม่ได้นี่อะไรวะเนี่ยได้ของวะเอามาอีกแคนดี้ขนมหวาน ปิดให้เขาด้วย นี่เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นชั้น ชั้นวางของ คนคน มาขโมยของบ้านเขา บ้านก็ไม่น่ามีใครอยู่ เข้ามาคงไม่เป็นไร โอ๊ต เฮ้ย เมื่อกี้ยังไม่มีเลย ฮะ มี มีตรงนี้ตอนไหนเนี่ยศพใครเนี่ย ศพของผู้หญิงที่เขียนจดหมายหา สามีแน่เลย เหี้ยโคตรน่ากลัว อย่าลุกขึ้นมานะ แสดงว่าตายมานานแล้วนะเนี่ย แต่ผมก็ขอของหน่อยนะ หมดละปิดให้เขาด้วย อย่าลุกขึ้นมานะ เสียงอะไรวะ อย่าบอกว่าเป็นเสียง ผีอะ หรือพลังงานบางอย่าง เมื่อกี้ยังไม่เห็นได้ยินเลย อะไร คนแล้วเนี่ยคนแล้วปิดปิด เฮียกลัวจนลืมหมดแล้วว่าทำอะไรไปบ้าง จี้สุด เหลือแต่กระดูก เกิดแก่เจ็บตาย ว่าเป็นไรตายเนี่ยอย่าบอกว่าฆ่าตัวตาย เดี๋ยวเอากล้องมาถ่ายดิ เขาถ่ายเป็นที่ระลึก ถ่ายแบบมุมมุมนี้ไม่ได้ต้องขยับไปอีกหรือไง ไม่ได้อีก ถ่ายเป็นหลักฐานว่าเราเจออะไรมาบ้าง มันก้มไม่ได้อะก้มได้แค่เนี้ย งั้นก็ถ่ายเอาไปแค่เนี้ย มันบอกว่าคุณถ่ายรูปไม่ได้อะไรวะ ไม่เป็นไร ผมไปก่อนนะครับ เฮ้ยขนลุก มีศพด้วย ก็ยังมีเสียงแปลกๆอยู่แถวนี้อยู่ อะไรกันครับเนี่ย แล้วก็ขี่ม้า ไปดีกว่า อะไรวะนั่น อะไรมันเป็นหมอกๆตรงประตูอะ ดำๆหายไปละ เป็นเงาดำๆอ่ะ โอเค ไว้มาต่อกัน part หน้า สำหรับ part นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย